ลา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 ทำงานดีกว่านะเฮ้ยสารวัตรเนี่ยอยู่ไหนนะ เดี๋ยวฉันเนี่ยทำงานต่อก่อนนะชืบชืบชืบ
Tung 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 sahur.
เดี๋ยวก่อนนะเสียงอะไรอ่ะ
Tung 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 sahur.
อะไรเนี่ยนี่มันเจ้าหน้าที่หน้าใหม่อย่างนั้นหรอสารวัตรไม่เห็นบอกเลยนะว่าจะมีคนใหม่มาทำงานด้วยอ่ะสวัสดีครับผู้หมวดสวัสดีครับคุณเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจคนใหม่อย่างนั้นหรอเฮ้ยแต่จะว่าไปนะหน้าตาดูแปลกๆเหมือนกันนะเนี่ยอ๋อใช่แล้วล่ะครับว่าแต่นะครับแล้วกุญแจคุกอะอยู่ที่ไหนอย่างนั้นหรอกุญแจคุกอย่างนั้นหรอคุณจะเอาไปทำอะไรอะครับไม่มีอะไรหรอกครับพอดีว่าผมแค่อยากจะรู้ความเรียบร้อยในโรงพักนี้ก็เท่านั้นเองล่ะครับอ๋อคุณไม่ต้องห่วงนะครับมันถูกเก็บไว้ที่ลิ้นชักด้านข้างผมตรงนี้เองแหละอ๋ออย่างนั้นเหรอขอบใจมากๆนะงั้นเดี๋ยวฉันขอตัวไปทำงานต่อก่อนล่ะบ๊ายบายเจ้าหน้าที่คนใหม่เนี่ยทำไมเขาถึงไม่ใส่รองเท้ามาทำงานนะแปลกชะมัดเลยอ๋อนี่นะคะใบเสร็จค่าปรับทีหลังอะอย่าทิ้งขยะเรี่ยราดอีกนะคะคุณผู้ชายโอ้จ้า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 เดี๋ยวฉันเนี่ยจะรีบเอาขยะไปทิ้งเดี๋ยวนี้แหละนะโทษทีนะเฮ้ยฉันไม่ได้ทำแบบนี้เลยโดนปรับซะเลยเนี่ยเอาล่ะบุ๊บบีบงานตอนเช้าของวันนี้เนี่ยเราก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวไปหาอะไรกินดีกว่าเนาะได้เลยค่ะ เอ๊ะผู้ปี๊บได้ยินเสียงอะไรหรือเปล่าอ่ะเหมือนว่าเสียงนี้เนี่ยจะดังมาจากสถานีตำรวจนะผู้ปี๊บก็ได้ยินเหมือนกัน pohnyz แต่ว่านะแล้วมันเกิดเรื่องอะไรขึ้นน่ะสารวัตรคะสารวัตรเกิดเรื่องอะไรขึ้นน่ะแย่แล้วแหละ pohnyz ตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าเจ้าฉลามทาราเลโลกับครอบครัวของมันเนี่ยจะหนีออกไปจากคุกแล้วนะฮะอะไรนะหนีออกจากคุกอย่างนั้นเหรอเป็นไปได้ยังไงอะคะพวกเราอะก็ขังมันอย่างดีแล้วไม่ใช่เหรอฉันก็คิดว่าขังพวกมันไว้อย่างดีแล้วล่ะนะแต่ว่านะดูสิเธอดูกล้องวงจรปิดไม่มีอีกแล้วอะห้องขังเนี่ยมันว่างเปล่านะเฮ้ยแปลกจังเลยอะว่าแต่นะคะเราเจ้าทาราเลโลเนี่ยมันหนีออกไปได้ยังไงกันนะคะเดี๋ยวฉันขอเช็คภาพจากกล้องวงจรปิดก่อนหน้าก่อนนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นน่ะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะนี่ใครอะตำรวจอย่างนั้นเหรอพวกเราก็ไม่ใช่นี่นะฉันไม่เคยเห็นหน้าคนนี้เลยนะเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะคะดูเหมือนว่าหน้าพ่อหนุ่มคนนี้เนี่ยมันคือตุงตุงนี่นะตุงตุงที่ปลอมเป็นตำรวจแล้วก็แอบพาทาราเลโลหนีไปน่ะเฮ้ยเจ้าตุงตุงอย่างนั้นเหรอมันรู้ได้ยังไงเดี๋ยวว่ากุญแจห้องขังมันอยู่ไหนน่ะ ผมเองครับผมเองผมจำได้ว่าเมื่อเช้าอ่ะหมอนี่มันเข้ามาที่สถานีตำรวจอ่ะแล้วผมก็นึกว่าคนนี้เป็นเจ้าหน้าที่ที่ย้ายมาใหม่นะครับมันถามผมว่าที่เก็บกุญแจห้องขังมันอยู่ไหนอ่ะผมก็เลยบอกมันไปนะครับหน่อยแน่เจ้าตุงตุงอย่างนั้นเหรอ มันเนี่ยปลอมตัวเป็นตำรวจแบบนี้อะนะแถมยังช่วยผู้ร้ายหลบหนีไปได้อีก แบบนี้ก็ถือว่าตุงตุงเนี่ยเป็นผู้กระทำความผิดอีกคนหนึ่งเลยนะ พวกเราเนี่ยจะต้องไปรีบจัดการจับตัวพวกมันมาให้ได้นะ เอาล่ะทุกคนแยกย้ายกันไปออกตามหาด่วนเลยนะ รับทราบค่ะท่านสารวัตร เอ๊ะตอนนี้เนี่ยก็ตามหามาตั้งนานแล้วนะ แต่ว่านะ เจ้าฉลามกับเจ้าตุงตุงเนี่ยพวกมันหายไปไหนกันนะเฮ้ยแล้วพวกมันเนี่ยจะไปทำอันตรายใครอีกหรือเปล่าเนี่ย
Tung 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 sahur.
เฮ้ยบูบี้ได้ยินเสียงหรือเปล่าว่าเสียงมาจากไหนอะบูบี้ว่ามันมาจากข้างหลังโพนี่นะเฮ้ยนี่มันเจ้าตุงตุงนี่นะเฮ้ยเราเจอตุงตุงแล้วค่ะเฮ้ยบูบี้แต่ว่านะโพนี่ลืมเอาไม้กระบองมาทำยังไงดีอะไม่มีปืนด้วยสิอ้าวโพนี่ทำไมถึงไม่พกมาล่ะเนี่ยโพนี่มัวแต่อุ้มบูบี้แบบโพนี่ลืมพกอาวุธมาด้วยเลยค่ะแบบนี้จะทำยังไงดีล่ะ
Tung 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 sahur.
แย่ละสิแบบนี้จะไปต่อกรยังไงล่ะเนี่ย มาตามหาอะไรอยู่อย่างนั้นเหรอโพนี่ โพนี่ก็มาตามหาแกยังไงล่ะจะมาจับแกเข้าคุกน่ะตุงตุงอีกอย่างหนึ่งนะเจ้าฉลามอยู่ไหนอะเรื่องอะไรฉันต้องบอกแกด้วยล่ะแกพาทาราเลโลทาราล่าไปซ่อนไว้ที่ไหนอะบอกมาเดี๋ยวนี้นะโพนี่อะจะไปจับเข้าคุกให้หมดเลยโอ้โหโทษทีนะมันไม่มีอะไรง่ายแบบนั้นหรอกนี่โดนฟาดไปซะ สลบโอ้ยปวดหัวจังเลยอ่ะบูบี้เป็นอะไรไหมอ่ะบูบี้ไม่เป็นไรฮะบูบี้บาดเจ็บนิดหน่อยอ่ะแต่เดี๋ยวก่อนนะโพนี่เห็นอะไรข้างๆโพนี่ไหมอ่ะเอ้ยนี่มันตุงตุงนี่หว่าตุงตุงมาทำอะไรข้างหลังโพนี่อ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจริงด้วยอ่ะตุงตุงมาทำอะไรเนี่ย ที่นี่เนี่ยมันคือโลกเสมือนจริงที่ฉันสร้างขึ้นมายังไงล่ะฉันจะให้แกลิ้มลองความเจ็บปวดของการถูกยิงบ้างจะได้รู้ว่าเจ้าฉลามเพื่อนรักฉันมันรู้สึกยังไง เฮ้ยอะไรนะเจ้าทาโร่นั่นน่ะเป็นเพื่อนรักแกอย่างนั้นเหรอเจ้าตุงตุงถูกต้องแล้วแหละเป็นเพราะแกทำให้มันต้องเจ็บปวดแล้วก็โดนยิงนะเพราะฉะนั้นแกนะจะต้องได้ลิ้มลองความเจ็บปวดนั้นบ้างเฮ้ยอย่าทำอะไรโพนี่เลยนะตุงตุงปล่อยโพนี่ไปเถอะอยู่ตามโพนี่ได้แล้วอะไม่มีทางหรอกฉันจะเป็นคนแก้แค้นให้มันเอง <laughs> เฮ้ยทำยังไงดีอะตุงตุงไม่ยอมปล่อยเราไปเลยอะบูบี้นั่นสิทำยังไงอะบูบี้มาอยากออกไปจากที่นี่บูบี้ไม่อยากเล่นเกมอะไรทั้งนั้นเลยอะตุงตุงยังไงอะช่วยปล่อยโพนี่ไปหน่อยได้ไหมอย่าทำอะไรแบบนี้กับโพนี่เลยนะ ฉันดาก็ไม่ใช่คนใจร้ายใจดำอะไรหรอกฉันจะปล่อยแกไปก็ได้ถ้าเกิดว่าแก ผ่านภารกิจในโลกเสมือนจริงนี้ได้นะเฮ้ยอะไรอ่ะโลกเสมือนจริงอะไรอ่ะตุงตุงบอก Pohnyz หน่อยสิเดี๋ยวเกมเริ่มเนี่ยแกก็จะได้รู้เองนั่นแหละ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะตุงตุงที่นี่มันที่ไหนกันเนี่ยแล้วทำไมมองไปที่ไหนอ่ะก็มีแต่โพนี่กับตุงตุงเดินเต็มไปหมดเลยอ่ะพวกนั้นเนี่ยมันเป็นตัวปลอมยังไงล่ะส่วนแกเนี่ยคือตัวจริงแล้วแกสังเกตดูสิเขามีนายอำเภอด้วยนะแล้วรู้ไหมนายอำเภอเขาจะทำอะไร ทำอะไรอ่ะตุงตุงไม่เข้าใจอ่ะเขาก็จะยิงแกยังไงล่ะ <laughs> โอ๊ยเจ็บบ้าเฮ้ยตุงตุงหน่อยแน่แกเนี่ยนะกะจะพาโพนี่มาให้นายอำเภอยิงใช่ไหมอ่ะ <laughs> ถูกต้องแล้วล่ะนะอีกอย่างหนึ่งเนี่ยบนหัวของนายอำเภอนะจะมีหัวใจทั้งหมด3ดวงนี่ถ้าเกิดว่ามันยิงพลาดแล้วก็ทั้งหมด3ดวงก็จะตุยยังไงล่ะเอ้ยดูสิมันกำลังเล็งแกแล้วนะ <laughs> เฮ้ยอย่านะอย่านะอย่านะน้องมิรินน้องมิรินอย่ายิงพี่โพนี่นะเดี๋ยวโพนี่เนี่ยขอเดินไปตรงนู้นก่อนแล้วกันนะดูเหมือนว่าตรงนี้เนี่ยมันจะมี quest ให้เราทำด้วยอย่างนั้นเหรอชึบชึบชึบนกแก้วนกแก้วเดี๋ยวมองก่อนนายอำเภออยู่ไหนดูเหมือนว่าจะมีแดงอ๋อทำไมอ่ะน้องมิรินค่ะพี่โพนี่ทำไม <laughs> FC ของแกจะยิงแกให้ตุยเป็นผุยผงไปเลยสมน้ำหน้า <laughs> เอ้ยหน่อยแน่เจ้าตุงตุงเฮ้ยทำยังไงดีล่ะทีนี้ดูสิคนนี้เนี่ยก็เป็นนายอำเภอด้วยนะกำลังดูคนต่างๆเลยอะแต่ว่าโพนี่เนี่ยจะต้องหาวิธีการนะที่ทำให้เขาเนี่ยไม่เห็นโพนี่แล้วโพนี่จะได้ผ่านไปได้อย่างง่ายดายยังไงล่ะต้องทำยังไงดีอะบุ๊บบีบเดี๋ยวบุ๊บบีบช่วยคิดนะแต่ว่าก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราเนี่ยลองดูก่อนเฮ้ยดูเหมือนว่าเจ้านายอำเภอเนี่ยมันจะมีหัวใจอยู่คนละ3ดวงนะถ้าเกิดว่ามันยิงผิดตัวแล้วก็เราก็จะชนะยังไงล่ะแต่ว่าต้องดูด้วยนะว่ามีนายอำเภอกี่คนน่ะโอเคบุ๊บบีบเก่งมากๆเลยบุ๊บบีบขอบใจนะที่บอกโพนี่แบบนี้อ่ะดูเหมือนว่านายอำเภอเนี่ยจะมีรูปร่างหน้าตาหลากหลายด้วยนะคนนี้เนี่ยแต่งตัวเป็นตำรวจนะก็ฉันเป็นตำรวจยังไงล่ะคะสวัสดีค่ะฉันคือน้องมิรินนะคะที่ยิงพี่โพนี่ตะกี้นี้นะโอ้ my god น้องมิรินยิงพี่โพนี่ลิ้มรสความเจ็บปวดซะบ้างโพนี่ไหนๆแกก็ทำกับเจ้าฉลามแล้วฉันจะให้ FC ตัวน้อยของแกจัดการแกเอง <laughs> โอ้โหตุงตุงแกมันร้ายมากเลยเอา FC ของโพนี่เนี่ยมาจัดการโพนี่แบบนี้เนี่ยนะอย่างนี้ทำได้ยังไงกันเนี่ยเอาล่ะตอนนี้เริ่มเกมใหม่แล้วโพนี่นะจะพยายามอย่างเต็มที่เลยเพื่อไม่ให้นายอำเภอเนี่ยจับได้ว่าโพนี่ตัวจริงคือคนไหนนะโพนี่เนี่ยจะได้ไม่ต้องถูกยิงนะจะได้จบเกมนี้ถ้าชนะเมื่อไหร่แล้วก็เราจะได้หลุดพ้นจากเกมแบบนี้ไปสักทีนึงอะโพนี่โพนี่รีบเดินไปตรงนั้นแล้วหุ้ยดูเหมือนว่าข้างล่างอะเขาบอกให้โพนี่รีบทำ quest นะถ้าเกิดเวลาหมดลงแล้วก็โพนี่อะจะถูกเปิดเผยตัวตนนะโอเคบุ๊บี้โพนี่ทำได้แล้วเฮ้ยแบบนี้ทำไงดีอะวิ่งเลยแล้วกันวิ่งเลยวิ่งเลยเฮ้ยเข้ามาในนี้เฮ้ยน่าจะไม่มีใครจับได้แล้วล่ะนะนี่ ทำตัวเดินเนียนๆนะเหมือน NPC ยังไงล่ะ
โพนี่โพนี่เหมือนบุ๊บปิ๊บเห็นอะไรข้างๆแวบๆป้า
เดี๋ยวก่อนอ้ายโอ้โหทำไมนายอำเภอถึงฆ่าโพนี่นายอำเภอชื่อเอ็มตูม20โอ้โหเจ็บปวดเหลือเกิน
สมน้ำหน้าสมน้ำหน้า <laughs> แล้วนี่อะไรเนี่ยมายืนทำไมสองคนนี้เนี่ยเหรอ
นี่คือองครักษ์ของโพนี่ยังไงล่ะ
เอ้ยแกมีองครักษ์ตั้งแต่เมื่อไหร่เหรอไม่มีใครจะช่วยแกได้หรอกนะฉันจะบอกให้
ทุกคนทุกคนช่วยพี่โพนี่ด้วยนะพี่โพนี่อยากออกไปจากเกมนี้เจ้าตุงตุงมันบังคับพี่โพนี่มันเล่นน่ะ
จริงเหรอคะพี่โพนี่แต่ว่านะคะหนูคิดว่าหนูอยากเล่นเกมอย่างสนุกสนานนะคะหนูขอยิงพี่โพนี่นะคะ หนูชื่อนิชาค่ะหนูจะยิงพี่โพนี่ให้เละเลย
โอ้โหทำไมถึงไม่มีใครช่วยเหลือโพนี่เลยเนี่ยเฮ้อเจ้าคนนี้เนี่ยมันคือคนที่ยิงโพนี่นี่หว่าเอ็มตูม20เดี๋ยวจำเอาไว้เลยนะเอาล่ะตอนนี้เนี่ยเริ่มเกมใหม่แล้วแต่ดูเหมือนว่านายอำเภอเนี่ยจะจ้องโพนี่ยังไงอย่างนั้นน่ะดูสิมีแต่คนมองโพนี่ทั้งนั้นเลยเฮ้ยทำยังไงดีเนี่ย quest ที่โพนี่จะต้องทำในรอบนี้เนี่ยคือห้องนี้นะชึบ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 นี่เจ้าตัวปลอมช่วยโพนี่ด้วยเฮ้ยชึบนี่เดี๋ยวเราเดินไปตรงนี้ดีกว่าเฮ้ยเฮ้ยให้มันยิงตัวปลอมให้มันยิงตัวปลอมไปนี่แบบนี้แหละชึบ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 เฮ้ยรอบนี้เนี่ยโพนี่จะผ่านหรือเปล่านะดูเหมือนว่าเพื่อนๆเนี่ยจะช่วยกันทำ quest เต็มไปหมดเลยอ่ะแล้วก็นายอำเภอเฮ้ยเหมือนว่านายอำเภอเนี่ยจะมีหัวใจเหลือคนละดวงเท่านั้นนะเฮ้ยแบบนี้เนี่ยโพนี่ต้องรอดแน่อ้า ตุยอีกแล้วสมน้ำหน้าสมน้ำหน้า
ตุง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 ซาฮูรา
เอาล่ะรอบนี้เราจะต้องผ่านไปให้ได้บุ๊บปิ๊บเดี๋ยวเรามาช่วยกันนะ
โอเคครับ
ดูเหมือนว่าเราเนี่ยจะต้องขึ้นไปชั้นบนนะเพราะว่าภารกิจของเราอยู่ชั้นบนถ้าเกิดว่าเราเนี่ยช่วยให้แถบด้านบนน่ะนะมันเต็มได้เนี่ยเราก็จะผ่านยังไงล่ะเอ้ยเอ้ยเขาเล็งเขาเล็งเขาเล็งเราว้า ทำไมตุยอ่ะเราไม่เนียนยังไง <laughs> สมน้ำหน้าหน้าเป็นไข่เลยเอาล่ะบุ๊บปิ๊บรอบนี้ลุยนะเราต้องผ่านให้ได้นี่เดี๋ยวเราไปทำ quest ดีกว่านะชึบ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 นี่เดินไปเดินไปเดินแบบเนียนๆโอ้โหดูดิคุณผู้หญิงคนนั้นน่ะทำไมแบบว่าดูเซ็กซี่จังเลยอ่ะคุณผู้หญิงที่แต่งตัวใส่ชุดสีชมพูอ่ะ
จริงด้วยโพนี่เฮ้ยดูเหมือนว่า quest จะอยู่ตรงนี้นะคืออะไรอ่ะให้เราหยิบถุงเงินอย่างนั้นหรอ
ไม่รู้เหมือนกันบูบี้แต่ว่าโพนี่ทำเสร็จแล้วโพนี่ขอเดินไปก่อนละ bye bye เฮ้ยเขาจะรู้ไหมว่าโพนี่ทำอ่ะโพนี่ขอแอบดูก่อนนะชึบนี่น่าจะเนียนอยู่ป้าบูบี้
เฮ้ยน่าจะเนียนอยู่แล้วนะไม่มีใครเห็นว่าโพนี่เนี่ยแอบอยู่ตรงนี้โอ้โหสุดยอด
งั้นแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวเราค่อยเดินออกไปดีไหมเอ้ยนายอำเภอเดินมานายอำเภอเดินมาทำไงดีอะ
เฮ้ยโพนี่เดินสิรออะไรล่ะ
โอเคบุ๊บปิ๊บชึบนี่โพนี่เดินเนียนๆเอ้ยแล้วก็ดูเหมือนว่า quest เราจะอยู่ทางด้านซ้ายนะขอให้โพนี่ไม่เดินนะตะกี้โพนี่เดินติดๆนะ เฮ้ยโพนี่สู้ๆโพนี่สู้ๆน้อยแน่ก็ยังไม่โดนยิงอีกอย่างนั้นหรอมันไม่เนียนนะที่แกทำน่ะอุ้ยไม่เนียนอะไรล่ะถ้าเกิดไม่เนียนน่ะป่านนี้โดนยิงตุยไปแล้วแหละน้อยแน่น้อยแน่ชืบชืบชืบนี่เดี๋ยวทำ quest ตรงนี้แล้วกันเฮ้ยเฮ้ยนายอำเภอเดินมานายอำเภอแต่ว่านะนายอำเภอเหลือแค่หัวใจเดียวอ่ะเอ้ยเอาไงดีอ่ะเอ้ยเฮ้ยวิ่งวิ่งเลยแล้วกันวิ่งเลยนี่อยู่ตรงนี้เลยเอ้ยนายอำเภอแน่จริงยิงนี่ว้า ยิงถูกคนด้วย เอาล่ะบุ๊บปิ๊บดูเหมือนว่ารอบนี้เนี่ยจะเป็นรอบพิเศษนะที่เขาให้ภาพบรรยากาศต่างๆเนี่ยเป็นสีดำนะเอ้ยเอ้ย sheriff อยู่ตรงหน้าแต่ว่านะโพนี่จะต้องเนียนอะชืบนี่เดินลงบันไดไปแบบเนียนเนียนเนียนกริบเฮ้ย sheriff เหลืออยู่แค่หัวใจดวงเดียวแล้วอย่างนั้นใช่ไหมเอ้ยชืบชืบชืบโพนี่ขอแอบดูก่อนนะเฮ้ย sheriff หัวใจสองดวงอย่างนั้นหนอเฮ้ยเฮ้ยแล้วอีกคนนึงอะอีกคนนึงตุยยังเฮ้ยอีกคนนึง sheriff ยังไม่ตุยนะ sheriff เหลือหัวใจกี่ดวงไม่รู้ว่ามองไม่เห็นนะเฮ้ยแต่ว่าท่ามกลางความมืดแบบนี้โพนี่สามารถทำ quest ได้เฮ้ยเฮ้ยรีบทำก่อนเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันเห็นตำแหน่งแล้วชืบนี่เฮ้ยหนีเลยหนีเลยอุ้ยตรงนี้หนีได้อีกอย่างนั้นหรอว้าวสุดยอดเลยดิแบบนี้โอ้โหเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าตรงนี้มีทางลับด้วยอ่ะชื่อเฮ้ยเรามาโผล่ที่ไหนวะโผล่ในห้องอะไรก็ไม่รู้นะเนี่ยชเวฟชเวฟชเวฟเดินเลยเดินเลยเฮ้ยเฮ้ยดูเหมือนว่านายอำเภอจะตุยไปแล้วหนึ่งคนเฮ้ย ตุยหมดหรือยังเนี่ยนายอำเภอตุยหมดหรือยังไม่รู้อะไม่รู้อะ Pohnyz แต่ว่านะโพนี่ขึ้นไปทำ quest ข้างบนไหมอะเฮ้ยไหนเดี๋ยวดูก่อนนะโอเค quest ของเราที่ต้องทำเนี่ยอยู่ข้างบนอะชืบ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 นี่เฮ้ยตอนนี้เนี่ยมันมืดมากเลยแต่ว่านายอำเภออยู่ไหนไม่รู้ปุ๊บปิ๊บ Pohnyz เดี๋ยวปุ๊บปิ๊บช่วยดูนะโอเคโอเคโอเคช่วยโอ้ยสุดยอดนายอำเภอตุยไปแล้วเพราะว่าไปยิงประชาชนหมดเลยเฮ้ยอะไรเนี่ยทำไมผ่านแล้วอะตรงๆพอนี่ผ่านแล้วหน่อยแน่ คราวฟี่ คราวฟี่ ว้าวเกิดเรื่องอะไรขึ้นเนี่ยเฮ้ย Pohnyz มีอะไรหรอเฮ้ยปุ๊บปิ๊บตื่นแล้ววิเดี๋ยวก่อนนะนี่เรามาอยู่ที่ไหนอะอ๋อดูเหมือนว่าเราเนี่ยจะกลับมาอยู่ที่ป่าแล้วนะปุ๊บปิ๊บ
เป็นยังไงล่ะ โดนไล่ยิงเนี่ยสนุกดีไหมล่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะนี่มันเจ้าทะเลโลทาล่านี่นะเฮ้ยมันไม่สนุกเลยอะเกมตะกี้นี้อะแต่ว่านะคุณฉลามมาไปยึดสถานีตำรวจเนี่ยมันก็ไม่ถูกต้องนะคะ
เรื่องนี้เนี่ยฉันก็ผิดเองแหละนะ ไว้วันหลังอ่ะฉันจะไม่ทำอีกก็แล้วกัน ขอโทษด้วยล่ะ
โพนี่ก็ขอโทษนะคะที่ไปยิงคุณฉลามมาโพนี่โดนยิงอะเจ็บชะมัดเลย
เอาล่ะ ดูเหมือนว่าเรื่องนี้เนี่ยจะจบลงด้วยดีแล้วนะ
งั้นฉันน่ะขอตัวไปก่อนล่ะ
เจ้าทะเลโล
อ๋อขอบใจนายมากนะเพื่อนตุงตุงเพื่อนรักฉันยังไงเนี่ยเดี๋ยวฉันก็จะไปทำธุระเหมือนกันนะ
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะทำธุระอย่างนั้นเหรอพี่ฉลามฮะพี่ฉลามมันจะไปทำอะไรอย่างนั้นเหรอ
อ๋อคือว่าฉันน่ะว่าจะไปสมัครงานเป็นพนักงาน KFC สักหน่อยอ่ะเพื่อว่าจะได้กินไก่ KFC ฟรีทุกวันเลยน่ะ
เอ้ยบูบี้จำได้นะไก่ KFC อ่ะเป็นของโปรดของคุณฉลามทาราเลโลนี่หว่า
โอ้เป็นพนักงาน KFC อ่ะก็ดีเหมือนกันนะคะชอบกินไก่ยำมากับงานนี้สุดๆเลยเฮ้ยแต่เดี๋ยวก่อนนะคะไปเป็นพนักงานเฉยๆนะอย่าไปขโมยไก่เขากินล่ะเออฉันรู้แล้วนะไปก่อนล่ะบ๊ายบาย